ตู้เย็นในตู้เย็น
โอเคด้วยเมื่อกี้ผมเผลอกดออกขอโทษ
โอ้ยก็ว่าสิเอาไปกรอกอีกนะน้ำเนี่ยหันมันเบิดแม่ก็เลยให้มันนี่ก็เลย
เผลอกดออก มันอยู่ไหนเนี่ย
เปิดไว้นั่นเลย
ขอฆ่าตัวตายนะเพราะว่าผมวิ่งไม่ได้ อ้ว ตายท่านี้เลยโอ้ยเฮ้ย
แม่ตอบค่ะ กินนั่งโต๊ะนะ
โอ้
โอ้ยนี่ก็ได้คือกันนะเป็นถุงรวม
โอ้ย
เออเดี๋ยวไปเปลี่ยนเดี๋ยวไปเปลี่ยนไปกินกัน ที่ไหน เออเดี๋ยวไปเปลี่ยน ไม่ได้ถุง
อ๋อมีคนปิด เราต้องไปเปิด โอ้โหแหลกแหลก
ตั้งให้มันเกินประมาณ เอฟซีถุง ร้อยเก้า
โอเคเปิดแล้วเราเปิดได้แหละ
ร้อยอย่าง
คือเราเปิดเองนะ
ข้างล่าง
เขาไม่ได้เปิดเองเราเปิดเอง
เอา
โอเคไป จะเจอตัวอะไรอีกปะเนี่ย โอ้โหแล้วดูหลอดไฟ ดิสโก้ดืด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  ดืดดืดดืด ดืดดืดดืด
เปิดผู้ใด
เดี๋ยวมันก็ถึงด้วยอันนี้ก็มาจาก
คือบอกมันก็
มาจากมือ
มันก็ ตัวมันตักได้กันนะ
บ่ได้ตักลูกคนเนี่ยที่ไม่น้ำเลย
เฮ้ยนี่ไง
น้ำมันอยู่ก้นๆคน พอแล้วคืนแล้วนั่นน่ะ
ไว้เราจะไปหาไอ้แบ็ครูมกัน
150 แล้วน่ะ พอดีอ่ะ
ปีนบันไดโอ้โหโคตรแหลก แหลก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 
มา
เอา
มา เก็บไปกินเก็บไปเฮาเก็บไปเฮาไปเผื่อไม่
ไป
จะถุงแล้ว
มี เผื่อไม่มีปากคอไปหยังแม่มันไม่ได้มาใส่ เขามีปากคออะไรว่าจะ
โอ้โหโหไฟดิสโก้มาอีกแล้ว
ถุงละ30บ่
แล้วเสียงขึ้นดูดิ
คือว่า 4ถุง4 4 16ตัว
เสียงขึ้นนี่แหละไม่หลอน
นั่นเป็น200บ่
ใครว่าไม่หลอนเสียงขึ้น แล้วเราเดินได้ไงเนี่ย
บอกรอดอีกตรงนึง
ไม่ได้อยากเดินอยากวิ่ง
200
ทำไมยังไม่ได้วิ่ง
เดี๋ยว
ป้าเขามาเงินแค่ได้เนาะอา บ่เป็นหมู่บ้านเลยจ้ะ
ทำไมไม่ได้วิ่ง
ป้าสลวย น่าจะมาว่านเลยค่ะ
ก็อยากวิ่ง เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรน่ะ ว้า
ว่าไม่มีอุปกรณ์เนี่ย
ว้า โอ้ตายเลยอ่ะ
เงี้ยขอเงี้ยไปเลย
เดี๋ยวกลับมาเจอกันไอ้หน้าหมี แต่ทำไมคนเขาปิดประตูกันล่ะ ไหนเปิดประตู อะไรอะ สีอันนั้นไกลอะ อ๋อเปิดแล้ว โอ้โห จะเจอตัวอะไรปะเนี่ยโอ้โห เมื่อกี้ตายเต็มเต็ม ตายมาหลายรอบแล้ว เมื่อกี้ก็ตาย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  แต่ว่าผมไม่ได้ลงคลิป เดี๋ยวเจอกันไอ้สัตว์ประหลาด
บ้านหลาย เดินไป
มันอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ประหลาด โอ้โห อยู่ไหนอะ มองไม่เห็นเลย
เกือบหมด
ว้าว what the ว้าว โอ้โหตายอีกแล้ว ตายมากี่รอบแล้วเนี่ย ตายมากี่รอบกี่เย็นแล้วเนี่ย ไปไปไป ตายมากี่รอบแล้วเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ยตายมากี่รอบแล้วเนี่ย โอ้ย ไอ้บ้า ไอ้ปัญญาอ่อน ไอ้ปัญญาอ่อนเนี่ย โคตรโหด เล่น map The Back Room หรือไม่ก็ Back Room ก็ได้ พิมพ์คำว่า The Back Room หรือว่า Back Room ก็ได้ ถ้าผมพิมพ์คำว่าผมไปคัดลอกว่า Back Room ก็ได้แหละ The Back Room ทำไม ผมพูดแล้วก็ไม่ได้เลยอะผมคัดลอกไปด้วยแต่ Back Room ผมคัดลอกไปนะ นั่นเจออีกแล้วเจออีกแล้ว เจอบ่อยเหลือเกิน เจออีกแล้ว เฮ้ยพีเตอร์ปาร์เกอร์ช่วยด้วยพีเตอร์ปาร์เกอร์ พีเตอร์ปาร์เกอร์ พีเตอร์ปาร์เกอร์ ไป เราตามปีเตอร์พาร์เกอร์ไปดีกว่า ไป ว้ายอีกแล้ว เฮ้ย อะไรแบบนี้ โอ้โห โคตรมัน โอเคมีคนระเบิดแล้วไป มีคนระเบิดก็ไปดิครับโอเคตอนนี้เรามีแก๊ง ตอนนี้เรามีแก๊งว่าโอ้โห ดูแล้วเราก็เลื่อนรถเลยอ่ะ แล้วก็มีสารเคมีด้วยอ่ะ เจออีกแล้ว โหเจออีกแล้ว เจอโคตรบ่อย ตอนนี้แบตเหลือ42เจอโคตรบ่อยเลย ทำไมผมดวงร้ายขนาดนี้ เมื่อวานทำไมผมดวงดียังแต่ตอนนี้ดวงร้ายแหละ โอ้โหดวงสวยมากเลย จะไปไหนก็เจอแต่นั่นเลย มันไม่แบบว่าอยู่แบบสบายๆไม่ได้เลยเหรอ ดีเองอยู่เป็นไม่ได้ยังไงนั่นนั่นนั่นจะเจออีกแล้วจะเจออีกแล้ว โอ้ ไปไหนมาก็เจอเลย อีกแล้ว มันมาอีกแล้ว ไหนมาไหม มาไหมมาไหม ไหนมาไหมมาไหม มันมาปะ มันน่าไม่มา มาดิ ไปเลยนะว้ายอีกแล้ว ว้าย เออตีละกันตีละ โอ้โหเลือด17 18 19 20ว้าย อีกแล้ว โอ้โหแล้วก็เสียงมันร้องดูดิ นี่ขนาดรวมแล้ว รวมแก๊งมา โอ้โห แบบนี้มันทำให้ stun ได้ด้วยให้ทำให้เรา stun อะ แบบนี้มัน map ร้าย มันเป็น map ร้าย มันอยู่ไหนนะ เดี๋ยวเจอกันอีกโอ้ผมตายไปกี่รอบแล้วเนี่ย2 3 5รอบหรือเปล่าเนี่ย เยอะขนาดนี้ เอา stun อีกแล้ว ไอ้นั่นมันทำให้ stun ได้ด้วยอ่ะ ตัวยังบาลูกานู เฮ้ย เฮ้ยในนี้แน่ๆเลย เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วยเราเจอฆาตกร เพื่อนมาเนี่ย เพื่อนไม่รอดเลยแน่ๆเลย มันไปไหนอะ ทำอะไร บน ว้า มันมาโผล่ข้างหลังต่อหน้าต่อตาเราเลยว้า โอ้แล้วมันโยนพอ โยนเป็นลูกบอลหรือไงหรือว่า ลูกโบลิ่งไงมันคิดว่าพอเป็นลูกโบลิ่งเนี่ยละ โอ้โห จบคลิปนี้เท่านี้แล้วกัน ถ้าใครอยากดูต่อ EP ที่2ก็กดไลค์มาด้วย ขอแล้วขอผมไม่กดไลค์ ขอให้ผมดวงดีเนาะ นะเจอใหม่คลิปหน้าไป